สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีทางช่อง มื้อนี้แม่ครัวพารวย เดินทางมาบ้านพ่อแต้มเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาตามพ่อแต้ม หรือว่าเซียนแต้มเนาะค่ะ ชื่อเสียงดังมากเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวไปตามต่อ งวดที่แล้วได้ยินว่าเข้าบน แต่ว่าตอนสรุปพ่อแต้มบ่ได้ลงให้เนาะค่ะ แม่ครัวก็เลยบ่ได้เอามาให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง แต่ว่าชุดบนของพ่อแต้มเข้าเด้อค่ะ ไปเบิ่งแนวทางงวดที่แล้วนำกันเนาะค่ะ เอาแม่ครัวสิพาไปเบิ่งพ่อแต้มหรือว่าเซียนแต้มเนาะค่ะ นี่ค่ะ ชุดบนของพ่อแต้มเด้อค่ะ วันที่ 17 มกรา 2567 เอาพ่อแต้มเข้าที่วงกลม 97 เนาะค่ะ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเดินเนาะค่ะ เลขวิ่งเลขติดกับ 8 9 1 ตัวเดินก็มีบ่นี่พ่อแต้ม ตัวเดินมี 7 เดี๋ยวๆ ซุ่มมึงกันนะ
5 กับ 7
อ๋อ 5 กับ 7 อ๋อ มันจับคู่เลยเป็น 97 79 โอ้ เป็น 97 แต่ว่าเลขออกตัวกลับเนาะ
เข้าตัวกลับ
โอเค โอเคค่ะ เอาก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะพี่น้อง เอามาคุยกับพ่อแต้มนำกัน สวัสดีค่ะพ่อแต้ม
ครับผม ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอามื้อนี้มาตามต่อ ได้ยินว่าเข้า 97 ตัวกลับเนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับ เข้าตัวกลับ
อ้าว บ่เป็นหยังค่ะ ตัวกลับก็ถือว่าเดินเนาะค่ะ
แม่น ก็จะเอาสูตรเก่านี่ละ
ค่ะ สูตรมันเข้าแล้วเนาะพ่อแต้ม
นี่ 8 9 1 แม่นบ่
ค่ะ
5 กับ 7 แม่นบ่
ค่ะ
เออ วันนี้มันได้ 4 5 7 6 กับ 4
งวดนี้ได้ 6 กับ 4
แม่น
บ่เข้าล็อกตัวนี้มา
ก็สิจับเอาตามนี่ละ ก็สิได้หกชุดคือเก่า
หกชุดนี่คือชุดเต็ม
ชุดเต็มหก
เอาชุดเต็มไปก่อน ก็คืองวดที่แล้วนี่เนาะเนาะ
แม่น แม่น คืองวดที่แล้ว
อันนี้คืองวดที่แล้ว
ฝีมือการแสดง
อ่ะ นี่คืองวด อันนี้คืองวดที่แล้ว
แม่น
อันนี้ชุดบน
ครับ สูตรเก่าบ่ได้เปลี่ยนสูตร แต่ว่าบัดนี้ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ มันหลุดไปงวดหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
มันมาส้น 7 นี่วะ เน้น 7 ให้เขาเจ้านะ
ค่ะ
เออ แต่ว่างวดนี้นี่ 6 นะ มันส้น 6 อยู่นี่
งวดวันที่ 1 กุมภาเนี่ยบ่
แม่น
ส้น 6 แม่นบ่พ่อแต้ม
ส้น 6
เอา 6 คือน่าสนใจแต่เนาะ 6
แต่ว่า 6 อย่างเดียวเขามาจับคือเก่า
เอาพ่อแต้มจับ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งลายมือพ่อแต้มไป
อ่ะพี่น้องถ่าแป๊บหนึ่งเด้อใจเย็นอดใจรอ
เรียกว่ามันคือว่าแปดเนี่ยนะ แปดหยังแปด
1 กุมภาเนาะพ่อเพชร
ครับ
เขามันคะแนนมาหลายงวดแล้วว่าเลขมันก็ได้ มันเทียบกับรูปได้
ว่าอันนั้นมันก็ลดได้ให้กัน
เก่าเหมือนใหม่เหรอพ่อแต้มมันจับอันใหม่ป่ะ
ตัวหนึ่งมันก็ว่าเก้านี่มันก็เก้าของตัวอยู่ เขามาจับคู่ให้ มันว่าแปด
เว้ย สีแดงเจ้า
มันแนมก็ไปยากแล้วก็เก็บก็เก้ามันใส่ก็ได้แปด บนล่างก็แล้วเขาเรียกสามครับที่ตัวนี่
มาแล้วฉะนั้น
โอ้ย เฮาหาซื้อบ่ได้เนาะ
มันซื้อยากตัวเลขกันหลาย
ไว้เอาไปเติม
กันแปดเศร้าตัวนึงก็ได้เนาะ แต่ 91 ก็ยังว่า 91 95 90 บ่ขายสักตัว ขายมันขายหน่อย แต่มันกันจังซั่น มันไปออกตัวบ่กันบัด
ใจเย็นเด้อค่ะ ตัวหนังสือเพิ่นระดับฝีมือ
หนังสือบ่ง่ายหรอก
คันบ่สวยเพิ่นบ่ มันเอาเด้อค่ะพ่อแต้ม เทิงตัวหนังสือสวย เทิงเลขเข้า ระดับเซียนแต้มเนาะค่ะ
เต็มหน้าพอดี
แต่กี้มันเซียนพระ
โอ้โห
มันมาเซียนเลข
แบบไม่เซียนเลข
ตานี่ก็ตาหน่อยผมเอาไปหาขาย
เอาอยู่บ่ ตัวแต้ม
เอาอยู่
สีใด
สีเขียวๆ นะ
มีซื้อปากกา มีผู้สี
เน้นไปพร้อมเลย
เอ้ย เน้นไปพร้อม โค้งสรุปก็เอาคือเก่า นี่มา โค้งสุดท้าย เน้นให้พร้อมเลย 6 เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เอาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง 6 เม็ดเดียว รอบวันที่ 1 กุมภา
จับคู่เลยบ่ หรือไง
จับคู่เลยแล้ว
เนาะ
เนียน
มันจะได้หกชุด
เอา 7 เอา 76 นำเด้อจ้ะ 76 96
74 76 54
แต่ว่าหนังสือเถาเฮ็ดออกมา
56
มันก็เป็นแปดหลายสมมุติเด็กหนังสือ แปดเป็นเขาใส่ต้นเอาใส่เก็บเลย มันเป็นเลขล่าง
จับคู่ได้หกคู่บ่พ่อแต้ม
แม่น
ออก 97 แล้วก็มาออก 89 98 นี่ก็ห้าร้อยแล้ว
ก็หกชุดซ้ำเก่า
หกชุดซ้ำเก่า
แม่น
เน้นให้พร้อมเรียบร้อย
เน้นพร้อมเรียบร้อย
ให้เอฟซีเพิ่นไปจับสลากไว้เลย
แม่น
เอา เพราะว่ามื้อนี้แล้วสลากออก
มันจะออกเลข พ.ศ. เด้บัด มันออกเลขวันครู
โอ้ ตามนี้สามหางไว้ก่อน
เอาสามหางไว้ก่อนเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี
<laughs>
โอ้โห
ย่านออก 67 อยู่ดีๆ 76 อยู่ดี
76 67 ติ เลข พ.ศ. นี่ติ
เลข พ.ศ.
มันเป็นเลข
อ๋อ มันตามสูตรมันแดงสีเดียวเลย
มันก็ตัวเจ้ามาแต่เพชร 67667
7667 คือว่า
มีสองตัวอยู่
ใจเย็นๆ เด้อค่ะพี่น้อง พ่อแต้มกำลังใส่โลโก้
โอ้ มาคือหยอกหมาเลยวะ มาหาเสี่ยวคือหยอกกันเลย จับผมนะ
พุ่นพุ่น
บ่ เดี๋ยวไปเติมสีให้
ว่าอันนี้ก็ต้องเติม ก็เติม ที่ขีดประมาณที่เติม
มีหลายอยู่
เพิ่นสิขีด เพิ่นสิขีด
เอาบัดนี้
เอา
จัดไปเลย แต่ว่า คืองวดที่ผ่านมามันเข้าตัวกลับเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าแบบงวดนี้ก็อยากให้กลับตัวไว้นำแน่ มักตัวใด
เนาะ
ก็กลับตัวไว้นำหน่อย มันเลขบ่หลายคู่
มันเลขบ่หลายคู่เนาะ
แต่ว่า 44 นี่ก็ระวังไว้แน่ล่ะ เทื่อออกเป่า
แม่นค่ะ
มาแล้วมาอีกมาได้
ห้วย บ่แน่นอนนี่
บ่แน่นอน
บนเป็นบน บ่เกี่ยวกับล่าง ถือว่าบ่หลายคู่เด้อพี่น้อง เอาสำหรับพ่อแต้ม มื้อนี้ให้บน อย่างเดียวบ่
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เอา พ่อแต้มกะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 สุดบนเด้อค่ะ วิ่ง 4 กับ 6 จับคู่มี 74 76 56 54 44 46 เด้อค่ะพี่น้อง ตัวเน้นๆ ก็คือ 74 76 56 เด้อค่ะ เอา ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอก่อน เอามาก่อน เอามาก่อน เอามาแคปหน้าจอ มาใกล้ๆ เอามันนี่
โอ้ย ยังไกลบ่พอบ่
โอ้ย ไกลบ่พอเด้อ เอฟซีเพิ่นยังว่า จ้องตัวหนังสือโดนๆ แน่ อันแม่ครัวว่าซั่น
แปลเรา
ยัง
เอา แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเอฟซี
78
เอา ค่ะ
พี่น้องเข้าไปแคปหน้าจอไว้เนาะ เนาะ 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 เอา ขอบคุณหลายๆ พ่อแต้ม ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อแต้ม
ครับผม ครับผม
เอาปีใหม่บ่อวยพรเอฟซีบอกพ่อแต้มให้มา
สุขๆ มันๆ กันเด้อพี่ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ค่ะ
ครับเนาะ
ค่ะ
สุขๆ มันๆ กันทุกคน
ค่ะ ครับ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ